อุ้ยอุ้ย creeper creeper
Creeper ว้ายเยอะจังวะไอ้เหี้ยเฮ้ยมาช่วยกูด้วย ว้า
Creeper ข้างหลังมึงไง
ว
สัตว์
oh my god
จัดมา
เนี่ย ตีนเนี่ยตีนเนี่ย
นี่มันไม่ทำอะไรเลยวะ
เออ
ว้าไอ้เหี้ยมันมาแล้วแล้วไอ้สัตว์นี่แล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรมาเนี่ยกูโดนมองคุย อะไร โอเค
เป็นคนเหลือระดับฮีโร่ แม่งลงมาจากหัวไอ้ภูทีไอ้ภูตัวแตกเลโก้เลยเหี้ย
ไม่ตอนแรกมันว้ามาอยู่ข้างๆกูแล้วก็ตบกูอ่ะ
เฮ้ยกูเจอบ้าน
เออ
มึงสร้างประตูหน่อยดิ
ใครวะเฮ้ยกูเจอบ้านดินอ่ะอ๋อไม่ใช่ไอ้เหี้ยมองไกลๆก็นึกว่าบ้าน โอ้ เจอแล้วเจอถ้ำภูวิทย์
เออมาขุดกันมาขุดกันมาขุดกัน
กูเจอน้องหมูด้วย
ไอ้ยุงไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูเจอถ่านเอาถ่านขอถ่านเพื่อน
เฮ้ยเจอทหารได้ไงจะแล้วอุ้ยเฮ้ย creeper creeper
Creeper ว้ายเยอะจังวะไอ้เหี้ยเฮ้ยมาช่วยกูด้วยมันจะระเบิดตูดกู
เฮ้ย creeper พี่เฮ้ย ของกูเอง
ว้าย โอ้ my god กูโดน creeper ระเบิดของมันอย่าเพิ่งเพื่อนใจเย็นๆโอ้โห
มึงเอาขับให้กูตอนทาน
กูเจอถ่านแล้วเดี๋ยวกูขุดถ่านไปเฮียภูเรากลับบ้านกันเลยภูเรากลับบ้านเรากันเถอะเพื่อนเรากลับบ้านไปอุดบ้านเรากันเถอะเพื่อน
เร็ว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 กลับบ้านด้วยเร็วเร็วเร็วจะกลับแล้วไอ้เหี้ยเร็วเร็วเพื่อนเร็วเพื่อนขอทาง
เร็วมาแล้ว
ไป
ขอทาง
เร็วเร็ว
ไปเฮียไปกลับบ้านเลยสัตว์ โอ้ยเอาแล้ว
เฮ้ยรอกูก่อน
เหี้ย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 
รอกูก่อนเหี้ย
คุยคุยคุย
เฮ้ยกูไปแล้วก็ไปขุดตอนเช้าเจอกัน
ฆ่าแก่ดิฆ่าแก่ดิฆ่าแก่ดิ
ถ้าแกพ่อมึงอะ
เออกูตีแก่
monster
ไหนว่าบ้านเราอยู่ไหนวะภูบ้าน
เฮ้ยไอ้เหี้ยมัน
คุยเลยสัตว์คุยเลยเฮ้ยบ้านเรามีมอนเต็มเลยภู คุยอะไรสัตว์คุยอะไรคุยอะไรสัตว์ คุยอะไรเหี้ยคุยอะไรเหี้ยอ้า skeleton เล่นกูแล้วเหี้ยช่วยกูด้วย ยิงโคตรแรง
ไม่นกขำไอ้นกขำ
ไม่มึงวางท็อตมึงครับท็อตก่อนครับท็อต
ไอ้นุ้ยอันเนี้ยกองไฟอ่ะ
เอาย่างดิเออมา
เนี่ยกูย่างหมูให้แล้วย่างหมูให้แล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวตายแหม
ใครออกก็ออกไปเอาตีนเถอะกูไม่กล้าออกไอ้สัตว์
เฮ้ยไอ้ริวกล้าไปริวขอร้องไปริวกูไม่กล้าออกไปไหน
มาดิ
ไม่เห็นแมนฟอร์ฟออะไรสัตว์
เอ้ยมาเลย
ช่องรอบตีให้กูให้
เฮ้ยใจอ้ายมันมาแล้วไอ้กูนะ
ฟอกจ้องหน้ากูด้วย
อ่ะมึงจะนั่งดิ
ควรอะไรสัตว์มาดิมาดิควรอะไรสัตว์ไอ้เหี้ยมาดิมาดิควรอะไรสัตว์
มาไปไปไป
เฮ้ยพวกเราลองลงเหมืองให้ลงเหมือง
มึงเอาตีนป่ะเพื่อนเดี๋ยวกูเอาไปให้
จัดมา
เนี่ย ตีนเนี่ยตีนเนี่ย
นี่มันไม่ทำอะไรเลยวะ ว้าไอ้เหี้ยมันมาแล้วแล้วไอ้สัตว์นี่แล้วไอ้เหี้ย
โคตรน่ากลัวไอ้สัตว์
มันมาแล้ววะมันมาแล้วไอ้เหี้ยมันมาแล้วไอ้เวรคอยขอ
ลอง
คอย
คิตันแม่งเล่น
นะ
Free Fire อ่ะ
อยู่นี่มันอยู่นี่ไปตีมันเลย
โอ้ยสแนปยิงเหี้ย
โอ้ย
เพื่อนลุมต่อมัน
ตายเพราะ skeleton ไอ้เวรเอ้ย
ไอ้ริวกูเดินเล่นละตอนเนี้ยกูเดินเล่นละกูหาผีละ เดินหาผีอะ
ทำไมกูลงไออันนี้ไอ Herobrine ด้วย
สัตว์อะเออ
กูก็หิวเหมือนกันเพื่อน
เอาง่ายๆนะ Blood Moon จะหกขึ้นเรื่อยนับจากวันที่เราเล่นเว้ย
พี่กูขอ pickaxe หินที่หุ่นหินกูขอไปหาหินพี่กูเจอรังผึ้งอะเอาปะ
อย่าไปหาตีนะเว้ยรังผึ้งอะไล่ต่อยยันบ้านเกิดเลยเว้ย
เออเหี้ยจริงอะไม่มึงต้องรอสักพักมันจะหายโกรธมึงเว้ยแต่กูพิมพ์
ไม่งั้นมึงต้องตายก่อนเว้ยแล้วมันจะหายโกรธมึงเว้ย
ไอ้เหี้ยแต่กูพิมพ์ควยเว้ย <laughs> แม่งโกรธกว่าเดิมอะ
คุย
เฮ้ยมีเรือมีเรือสวยสวยสวยกูขอเยี่ยภูวิปอ่ะแต่เพื่อนไอ้เหี้ยแย่งเรือกู
เยอะอะกูได้เหล็กอะเฮียกูได้เหล็กกูได้ทองอะโคตรคุ้มอะเรียบร้อย
เฮ้ยกูได้กระดาษกูได้กระดาษเช็ดตูดไอ้เหี้ยกูได้กระดาษเช็ดตูด
กระดาษเช็ดตูด
ไอ้กูผิดเป็น
เฮ้ยมันอาจจะเป็นสมบัตินะเว้ยมันหาสมบัติได้นะเว้ย
กระดาษ แล้ววันนี้เราเป็นกระดาษเปล่าๆกระดาษเช็ดตูดไอ้เหี้ยเอาไปเช็ดก้น
กระดาษเช็ดตูด
เออกูมีกระดาษ
เออ มันไม่ตายวะเฮ้ย มันอึดจังวะ เฮ้ยเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรมาเนี่ยกูโดนฟ้าผ่าภูวิทย์ เฮ้ยกูโดนฟ้าผ่าไอ้เหี้ยกูตายเลยกูโดนฟ้าผ่าไอ้เวร
ว่า Herobrine แน่เลย
เอา
ไอ้เหี้ย Herobrine แม่
ใช่เหรอ
โคตรความโชคดีอะนะ
เดี๋ยวมึงก็โดน
Herobrine มัน
กูกำลังย้ายอยู่ปะ
ใครก็ได้บอกกูทีกูอยู่ไหน อ๋อกูเห็นเรือแล้วเจอกันที่เรือเพื่อน
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเฮ้ยมันมาอีกแล้วไอ้เหี้ยมันมาอีกแล้วไอ้เหี้ย
เจอกันที่เรือ
ช่วยกูด้วย
ตัวอะไรวะ
เฮ้ยกูหนีก่อนกูไม่อยู่แล้วจ้าตอนนี้ไอ้เหี้ย
คือตัวอะไรวะ
มันมีตัวขาวๆอ่ะมันอัพ เฮ้ยมันตามล่ากู
เอ้า
เอากูตาย
แล้ว
พวกมึงกากไงพวกมึงตายกูเก่งกูไม่ตาย
อยู่ไหนอ่ะ มันเกิดฮะมันเกิดแล้วโอเค
แล้วอะพวกมึงอยู่ไหนไม่รู้กูไม่สนอะไอ้เหี้ยกูหลบแล้ว
นี่กูเฮ้ยมึงช่วยกูสร้างบ้านก่อนอย่าเพิ่งหลบไอ้สัตว์คุณอานนท์
หลบแล้วกูมีที่หลบแล้ว มึงจะทำเหี้ยอะไรก็ทำกูหลบแล้วไอ้สัตว์กูได้บ้านแล้วไอ้เหี้ยบ้านโคตรดีเลย
ไอ้มาอยู่กูหน่อยกูอยู่บนฟ้ากูอยู่บนฟ้า
มันฟ้า
อยู่บนฟ้า
โอ้ย อยู่ไหนคุณนนท์
อยู่บน
เฮ้ยมัน
บอกเพื่อน
มอง คุย ไร โอเค
เป็นคนเหลือระดับ Herobrine อะ
มาพิมพ์แล้ว คุณนนท์อยู่นี่นี่เองเคยรู้สึกปลอดภัย
นี่นะครับกูจะตายแล้ว
พวกอะไรมึงเสกเหี้ยอะไรมาเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะหน้ามืด
มึงเสกผีทำไมมันผิดใครไอ้ควาย
ใช่เหรอเออ
จากฟากฟ้าน่าจะเป็นไข่แห่งความดีอะดูแล้วอะ
ใช่เอ้าออกเกม
กูเองของกูเองของกูเอง
ว้า
creeper ข้างหลังมึงไงสัตว์
ว โอ้ my god เฮ้ย มันอึดจังวะ เฮ้ยเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรมาเนี่ยกูโดนฟ้าผ่าภูวิทย์ เฮ้ยกูโดนฟ้าผ่าไอ้เหี้ย DJ Ravi Jafar.